สวัสดีครับทุกท่านครับ มาคลิปสั้นๆวันนี้ครับ มาเพื่อที่ขยายความที่ผมพูดเรื่องอรรถกถาในการที่ผมไลฟ์กับอาจารย์เบียร์ไปครั้งที่แล้วนะครับ จะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติม เนื่องจากว่าในการที่คุยกับอาจารย์เบียร์ครั้งนั้นเวลามันน้อยครับ ก็เลยจะมาให้ข้อมูลที่ชัดเจนและถูกต้องมากขึ้นในเรื่องของอรรถกถานะครับ พร้อมยังไป สั้นๆวันนี้อ่ะคืออย่างนี้ครับ วันนั้นที่คุยกับอาจารย์เบียร์เนาะพูดไปว่าอรรถกถามันถูกเขียนขึ้นมาหลังจากศาสนาพุทธพุทธกาลไปแล้วประมาณเก้าร้อยปี คืออย่างนี้เอาเอารายละเอียดเลยนะเอารายละเอียดนะ เอ่อ เนื่องจากว่าอรรถกถาจริงๆแล้วเนี่ยมันมันที่ผมบอกไม่อยากให้ตัดเลยอยากให้ศึกษาเนี่ยเพราะว่าในอรรถกถาเนี่ยนะครับมันมีทั้งคำสอนคำอธิบายความของพระพุทธเจ้าเองนะครับเวลาพระพุทธเจ้าท่านพูดไปเนี่ยสอนไปเนี่ยก็จะมีคำขยายความซึ่งพระพุทธเจ้าท่านเป็นคนพูดเองเพราะฉะนั้นอรรถกถาจารย์คนแรกก็คือตัวพระพุทธเจ้าเอง นะครับแล้วรวมถึงก็จะมีพุทธสาวกที่เป็นอริยสาวกด้วยนะครับก็จะเป็นผู้ที่ขยายความคำสอนพระพุทธเจ้าเหมือนกันดังนั้นอรรถกถามันมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วนะครับอรรถกถาแต่ว่าไม่มีการจดบันทึกแค่นั้นเองจะเป็นมุขปาฐะที่จดจดจำกันมานะครับเพราะฉะนั้น ถ้าพูดถึงคำว่าตัวอรรถกถาเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแต่การบันทึกบันทึกรวมมาเป็นเล่มๆเนี่ยเพิ่งจะมีหลังจาก รวบรวมกันมาหลังจากสมัยพุทธกาลผ่านมาแล้วประมาณเก้าร้อยปีนะครับก็จะมีพวกสมันตปาสาธิการอะไรอย่างเงี้ยนะครับคัมภีร์ทิพวงศ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่จะเป็นเรื่องที่เอามาขยายความในช่วง ในช่วงช่วงคำสอนพระเจ้าในสมัยพุทธกาลนะครับแต่จริงๆแล้ว คำว่าอรรถกถาเนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะครับแล้วมีการจดจำจดจานกันมานะครับจดจำกันมาเป็นมุขปาฐะจนกระทั่ง ศาสนาพุทธเนี่ยเกือบจะสูญหายไปจากอินเดียนะครับโดยที่พระเจ้าอโศกก็ส่งลูกลูกชายพระมหินทรเถระเนี่ยมาที่ลังกานะครับพระมหินก็นำอรรถกถาสวดนั้นมาด้วยที่จำจดจำกันมานะประมาณปีสอง สองร้อยเก้าสิบกว่า นะครับสองร้อยเก้าสิบประมาณสองร้อยเก้าไม่ ประมาณสองร้อย สองร้อยสามสิบกว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะก็ก็จะพระมหินก็มาแล้วเอาเอาศาสนาพุทธเถรวาทเนี่ยมา มาเผยแพร่ที่ ศรีลังกานะครับอรรถกถาก็มาด้วยนะครับอรรถกถาก็จะมาด้วยนะครับ ดังนั้นอรรถกถาในสมัยพุทธกาลก็มาพร้อมมาพระมหินก็มาอยู่ที่ศรีลังกาแต่หลังจากนั้นอินเดียก็มีการเปลี่ยนแปลงกษัตริย์เป็นประเทศฮินดูไปเพราะฉะนั้น ศาสนาพุทธในอินเดียก็จะหายไป นะครับ พอประมาณปี เก้าร้อยสี่สิบกว่าเนี่ย ก็มีพระพระ อะไรนะ พระพุทธโฆษะนะครับพระพุทธโฆษะที่เรียกว่าพุทธโฆษาจารย์อะไรนะครับท่านก็มาเป็นพระอินเดียนะครับที่มาสืบศาสนาที่ศรีลังกาคือท่านมาท่านรู้ว่าที่ที่อินเดียเนี่ยพระไตรปิฎกไม่ครบขาดอรรถกถาด้วยนะครับท่านก็เลยมา มาแปล ในส่วนของอรรถกถาที่เป็นภาษาสิงหลที่อยู่ที่ลังกาเนี่ยนะครับให้กลับไปเป็นภาษาบาลีเหมือนเดิม นะครับก็ดังนั้นเราก็จะมีอรรถกถาภาษาบาลีจากพระพุทธโฆษาจารย์ครั้งนั้นนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าอรรถกถาไม่สำคัญไม่จำเป็นนั้นไม่ใช่นะครับนี่คือทำไมถึงบอกว่าอรรถกถาไม่ควรจะตัดนะครับ ถึงอยากจะให้ทุกคนที่ศึกษาเนี่ยศึกษาทั้งหมดนะครับไม่ควรตัดอรรถกถาหรือคำขยายอะไรต่างๆไม่ควรจะไปยึดติดแค่ว่าเอาแค่พระไตรปิฎกเอาแค่ส่วนนี้ควรที่เป็นพุทธพุทธพจน์เท่านั้นอะไรไม่เกี่ยวไม่จำเป็นเพราะพุทธพจน์ก็อยู่ในอรรถกถาเหมือนกันเพราะท่าน พุทธเจ้าท่านเป็นคนที่ขยายความคำสอนของท่านเอง นะครับหลังจากนั้นก็จะมี พระอริยสาวกทั้งหลายที่มาพูดสอนนะครับหลังจากนั้นก็จะมีอรรถกถาส่วนที่เขียน หลังจาก พุทธกาลก็มีนะครับไม่มีใช่ว่าไม่มีแต่งเพิ่มมีมีการเขียนเพิ่มแน่นอนนะครับแต่ว่าเราเนี่ยสามารถดูได้ว่ามันถูกต้องตรงตาม ในสายพุทธกาลไหมแล้วก็มาใช้หลักมหาประเทศสี่ในการในการ คัดเลือกในการดูว่าเราจะใช้จดจำอันไหนเราจะใช้อันไหนเป็นประโยชน์นะครับอะไรที่มันลงกันได้กับคำสอนพุทธเจ้าก็ใช้อันนั้นนะครับเพราะฉะนั้นในอรรถกถาเนี่ยก็จะมี มีเยอะแยะมากมายทั้งมหาอรรถกถาทั้งมหาปัจจรีอรรถกถามหากรุณทีอรรถกถานะครับอันธกอรรถกถาสังเค สังเคปรรถกถาวินัยอรรถกถาเยอะแยะมีอรรถกถาของพระสุตตันตปิฎกอีกมา แล้วมีอรรถกถาของอภิธรรมปิฎกอีกเพราะฉะนั้น เยอะมากมายนะครับที่ผมจะมาพูดตรงนี้ก็คือว่ามาขยายความที่ผมพูดในการไลฟ์กับอาจารย์เบียร์ที่ผมพูดเรื่องอรรถกถาเนี่ยถูกรวบรวมในปีเก้าร้อยมันจะอาจจะ เดี๋ยวคนจะมองว่ามันถูกเขียนใหม่หมดเลยไม่ใช่ไม่ใช่มีการรวบรวมกันมานะครับรวบรวมกันมาแล้ว ทำเป็นรูปเล่มในปีเก้าร้อยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น เอ่อมันต้องมีการรวบรวมในครั้งนั้นแหละเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยมันจะมีการเลอะเลือนหายไปของของ ของคำสอนบาลีด้วย นะครับเอาเป็นว่าชัดเจนนะครับครั้งนี้มาเพื่อที่จะขยายความเรื่องอรรถกถาให้ชัดเจนว่าทำไมถึงมีความสำคัญและที่มาที่ไปของอรรถกถาเป็นอย่างไร นะครับ ย้ำอีกครั้ง นะครับว่าอรรถกถาจารย์คนแรกก็คือตัวพระพุทธเจ้าเองนั่นเองครับผมสวัสดีครับ